ชาติไปได้คุณแม่ทีค่ะ
หนูอยากดูแท็กซี่ไดรเวอร์
สวัสดีพี่น้องประชาชนกันด้วย
ชาติเป็ด ที่ชาติเป็ดไม่ที่ห้องหรือว่าข้างใน
โอเคอึ๊บโอ้
อีพีมที่ชาติเป็ด
โอ้ my gosh โอ้
อยู่ในห้อง
ไม่ให้พิมพ์เล่น
โอ้ my god ตีทีเราตายหรือเปล่าวะ
ใช่
โอ้โคตรอ่อนโคตรอ่อน มา iron golem Iron มาไปสู่
กินไปเลย
มา iron golem โจโอ้ my gosh โอ้ my gosh
ก็ไปเกิดไทย
แล้วถ้าเราลอง Wither
รสชาติคืออะไรอะ
มาลอง Wither กันมั่ง
โทษเลยนี่ ต้องกิน
วางผิด ก็แค่ธรรมดาเหมือนเดิม อุ้ย iron golem iron golem อย่างเอาอะ เอาไป เจอไอ้นี่ไป ตัวอย่างใหญ่ มันจะยิงซอมบี้ เอาซอมบี้มา เลยแล้วกัน ไม่นะ โอ้โห iron golem สุดเท่กลายเป็นสุดกากไปแล้ว
เจ็บขี้
โอ้
แล้วเธอจะดึงห้องฉันไปทำไม
นึกแค่ไปรูปแบบเป็น time set นี่ครับ time set เพิ่งจะมืดนะครับซอมบี้ถึงจะ summon ได้ เกมแหลกครับผม นี่ครับ แล้วให้เราสร้าง snowball เอ้ย snowman นี่ครับ
อุ้ย
แต่เลือดโคตรอ่อนเลยครับ
เดี๋ยวนี้ snowman ไม่อัพบินไม่เลย
ฉันใส่ add-on นี่ครับ snowman จัดการมันเลย ว้าว โหดมาก โหดแบบซอมบี้ตบสองทีตาย มาดู iron golem กันครับ มาดู iron golem ออกไปดิ กลัว โอ้ my god โอ้ ทีเดียวตาย โอ้ my god ตีอย่างสูง ไปจัดการต่อ อีโง่ อุ้ย มีต่อใส่ อุ้ย กระเด็นไปไกลแล้ว Oh my gosh Oh my gosh
ฉันจะ
ไม่
เอาสเลมสเลมสเลมไม่สามารถเอาฮอกลินมาด้วย ไหนฮอกลินฮอกลิน เอาฮอกลินมาด้วย นี่ครับเซตที่ผมเอามา เป็นเซตที่ไม่ค่อยโหด แต่ก็เถื่อน ดูฮอกลิน แววฮอกลินอย่างหล่อเท่ ดูฮอกลินนะ ว้าวฮอกลิน เฮ้ยเฮ้ยฮอกลินทำลาย ใส่ add-on ไปละ เอาฮอกลินออกมา เฮ้ยมันตีฮอกลิน โอ้ฮอกลินนี่กลายเป็นตัวกระจอกไปเลย เอาสเลมแววคลิปนี้ก็จะมีเฮ้ยอัดคลิปอยู่ แล้วเราก็เอาข้าวมา เอาข้าวมา
เปิดประตูก่อน
มานอนเปิดตู้ในเหมือนเกินไม่ได้
เอาไอ้คนเลยแล้ว
ให้เคฟก็ให้เร็วใช่ไหมเนี่ย
วานดำด
อุ้ยอย่าทำสิ
ำวานดำดำอย่าชุบเลยวานดำดำ
ฝันนะ
อุ้ยยังไง
แล้วก็จะเอาข้าวมาขี้นั่นทำไม
เล่นไฟยังมีนั่งได้แค่อีกเล็ดเตะอีก
เออ
ไม่มี
ไม่มีอะไรมีตรงนี้
ทำพื้นในบ้านเนี่ย